สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีพี่น้อง สบายดีจ้า สบายดีสุผู้สุคนจ้า มื้อนี้น้ำกำลังสิแห้ง สูบน้ำดำนาจนน้ำสิแห้งแล้วพี่น้อง สิได้กินปลา มาลุ้นนำกันว่าสิมีปลาให้กินบ่จ้า บรรยากาศดำนาแลงพี่น้อง น้ำก็บ่มี ได้สูบเบิดสู่ไฮ่สู่คัน อีกประมาณสองเช้าก็สิแล้วแหละพี่น้อง ไอ้ดำนา สองถึงสามเช้าจ้า มานั่งเฝ้าปลา เห็นอยู่บ่ปลานะ
เห็นอยู่ต้นไม้
ใส่ปลานะตา น้ำเบิดแล้วพี่น้อง มาลุ้นนำกันว่าจะได้ปลาตัวใหญ่บ่ ใส่ โอ้โอ้ อย่าไปใกล้เครื่องเลยลูก ใส่ ใส่ถุง เรามาเบิ่งปลาค่อใหญ่นะกันจ้า ใส่ปลาค่อใหญ่นะตา โอ้ย บ่ใหญ่ได้ใส่ใหญ่ ใส่ปลาตัวนี้น้อยหนึ่ง จับเอา จับเอา มันมีปลาดุกก็ได้ลูก อย่าจับปลาดุกเด้อ งมปลาพี่น้อง มีบ่ พี่น้อง สูบน้ำไปดำนา แล้วก็น้ำเบิดก็พากันมาจับปลาวันนี้ จับปลากินแลง <laughs> ปลาดุกเลยล่ะ มันสิปักมึงได้ บ่แม่นปลาค่อได้ จะแม่นว่าอยากจับแหละ <laughs> เบิ่งเนี่ยลูกชายข่อยแล่นนำปลาแล้วพี่น้อง ลูกชายข่อยแล่นนำปลา ให้มันจับโลด ปลาค่อบ่เป็นหยังดอก โอ้ พี่น้อง หมุนยุกๆ อยากได้จับปลาค่อ จับเอาได้แบบปลาค่อนะ <laughs> ยอดพี่ละต้าพี่
ขั้นที่น้ำมันไหล
พี่น้อง คลิปครอบครัวเนี่ยต้องมีอ่อนอัวสุดเถื่อเด้อ บ่เด็กน้อย <laughs> แล่นจับปลา อีหยังสิบ่อยากจับ อีหยังสิบ่อยากเฮ็ด แล่นปุ๊บใส่ เอาแม่อีปูน่ะล่ะ อีปูน่ะ เออ ปูไปสิตำบักหุ่งนะ น้ำสิแห้งแล้วพี่น้อง พากันจับปลาพี่น้อง จูบปลา โอ้ย อุ่นอัวพี่น้องเอ้ย สับสิม่วน กำลังจูบปลาอยู่พี่น้อง สูบน้ำไปใส่นาแหละ แต่มันแห้งก็ต้องมาคันมาจับปลาเฮ็ดกินแมลง กล้ามใหญ่ไปจี่พี่น้อง อีปูกล้ามใหญ่ๆ หาจับไอ้ปูละติ บรรยากาศจับปลา <laughs> ยอมแล้วแหละพี่น้องเอ้ย มักแต่ขี้ตมนะ
แม่ เอาปลาลง ได้จับปลา
โอ้ แล่นนำปลาพี่น้องเอ้ย บอกก็บ่ฟัง อย่าฟ้าวก็บ่อย่าฟ้าวไป <laughs> ย่านแต่บ่ได้จับ โอ้ย ลูกปีบ่ได้ จับได้แบบปลาค่อ เอา เอา ย่านแต่บ่ได้จับหลาย เอา ลุยลุยลุย เอาได้แบบปลาค่อใหญ่นะ
เก็บกุ้งนี่จ้า
พี่น้องกำลังจับปลาอยู่ อ่ะ ได้ปะปลาค่อใหญ่อะตา เก็บเอาอีปูนะ
ปลาดุกยังไม่ได้เอาได้ ปลาดุกนะ ปลาดุกตัวนั้นยังไม่ได้เอา
ระวังปลาดุกปักมือเด้อ
ปลาดุกปักตีนลูกขึ้นก่อน ปลายังไง
พี่น้องมาลุยหนองปลานำกันจ้าจ้า โอนอัวพี่น้องเอ้ย เป็นคลิปที่โอนอัวนะเจ้าพี่น้อง คลิปครอบครัวนี่คลิปโอนอัว ใส่ ใส่ แดดกะแดดกะแดดแน่ ปลาดุกได้ละ
โอ้ย มันเหยียบ
ปลาดุกปลามันสิปัก <laughs> บ่เห็นปลาสิปักมือคนเด้ จะแบบว่าดื้อ ว้า <laughs> ปลาดุกค่ะ
นี่เก็บปลาตัวนี้น้อย นี่เก็บกุ้ง
จับยากปลาดุก ผู้ใดก็ย่านเงี่ยงมันพี่น้อง โตส่ำนี่พอดีปักเจ็บ เอาขู่ตักเอาตัว เอากระป๋องมาตักเอา
ปลาดุก
ปลายัง ปลาค่อบ่ ปลาค่อหรือปลาดุก แต่ปลาดุกหลายโตเลยพี่น้อง มันลงขี้ตม ปลาดุกมีโตงามๆ พอดีกินพี่น้องเอ้ย แต่ปลาดุกไปอ่อมแลงแหละจ้าพี่น้อง
ลูกปลาดุกแจกเลย
อีหยังดิ้นนะ เก็บเอาไปตัดอันนั้นนะ นะที่มันดิ้นอยู่นะ ข้างตีนขวานะ กุ้งคือตัวใหญ่แท้ เก็บเอาเด้ มาดูความอ่อนอัวพี่น้องเอ้ย จับปลาจูบหนอง แม่บอกเป็นคนเอากุ้งพุ้น
แล้วปลาพี่แชมป์คือเป็นอันนี้
จ้ะ อยู่ไสตา เป็นปลาค่อใหญ่นะ ปลาตา
นี่
มีบ่ปลาค่อใหญ่นะ
ลูกชายก็เอามาเบิดแม่
พี่น้อง บรรยากาศสูบหนองแล้วก็พากันงมปลาจับปลาจ้ะพี่น้อง จับไปกินแลง บรรยากาศดำนาแลงสูบปลาพี่น้องเอ๋ย ได้ของกินแลงแล้วจ้า มื้อนี้พี่น้อง
เนี่ยลูกปลาค่อ
ลูกปลาค่อน้อย ปลายังตาดำมืดอ่ะ
ปลาค่อน้อย
ไข่ดอก
ปลาดุกได้น่ะ
อยู่นะ
เอาไปไว้
มักแท้ๆ จับปลาได้มักแท้ๆ พี่น้อง
ปลาค่อ
เหลืออีกหนองหนึ่งข้างเทิง มื้ออื่นก็ได้สูบหนองเทิงแล้วจ้า เพราะหนองนี้น้ำแห้งแล้ว นาก็บ่ทันแล้ว นาก็เหลือหลายเติบอยู่พี่น้อง อีกสองเช้าจักสิแล้ว อีก 2 มื้อ อีก 2 มื้อพี่น้อง
เฮาเปียก เฮาเปื้อน เฮาก็มาเปลี่ยนตัวใหม่
บรรยากาศงมปลาพี่น้องเอ้ย กำลังม่วน แต่ปลายามนี้มันก็บ่ค่อยหลาย ว่าเป็นปลาน้ำใหม่ น้ำมันยังใหม่อยู่ ปลาเขามีแต่ปลาน้อยพี่น้อง บ่มีปลาใหญ่ดอกจ้า ลูกชายได้ก็มาหมุนไอ้ปุ้ยให้แล้วนะ โอ้ ได้หลายเติบได้ละ ปลาหยัง พี่น้อง ได้พอกินอยู่เด้อปลากับพี่น้องเอ้ย ปลาน้ำใหม่อันบ่ค่อยหลายปานใด ปลาค่อน้อยพอดีต้มแซ่บ ได้ปลาดุกพี่น้อง ได้ปลาดุกน้อยพอดีแซ่บ ปลาดุกนาพี่น้อง ปลาดุกนาจ้า แล้วก็อีปู เอาอีปูออกก่อนเนาะ
อีหยังจังเลยมาอยู่เด้อ
ปลาน่ะสุก หักเงี่ยงแล้วบ่ ยังเลยนะ
ยัง
ออกในถุงกุ้งนะ
เอ้ย
แดดก็แดดโพด แดดโพดพี่น้องเอ้ย ดำนาแข่งแดด สู้ตาย แต่ก็ใกล้สิแล้วล่ะพี่น้อง อีก 2 มื้อน่ะสิแล้ว มีอยู่กุ้งนะพี่น้อง กุ้งอยู่ปลายน้ำนะ เบิ่ง เบิ่ง มีอยู่ตัวใหญ่ๆ มาเลือกเอา เลือกเอา ปลาซิวกุ้ง มาเลือกเอาโลด มันตัวใหญ่อะ เอามาเลือกกุ้งกับพี่น้อง กุ้งปลายน้ำ
ปลาซิว
บรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเอ้ย นี่แหละของกิน กินหากินจากธรรมชาติปลอดสารพิษพี่น้อง แล้วก็ปลอดโควิดพร้อม อันนี้คือปลาที่เฮาได้พี่น้อง พอกินอยู่จ้า กุ้งมีแต่ตัวงามๆพี่น้อง
ปลาซิวเอาไปเฮ็ดปลาแดก
ไปอุกินนี่แหละ ไปหมกกินนี่แหละ
ปลาแดก
หมกปลาซิวนะพี่น้องเนาะ แซ่บสิตาย หมกปลาซิว นี่ก็กุ้งไต่แดดๆๆๆจ้ะพี่น้อง กุ้งสดๆ โอ้ มีแต่ตัวใหญ่ๆ กุ้งหั่นนะ
สอนอยู่คลองเนาะ
เออ น้ำมันขึ้นหลาย สอนบ่ได้ติ คลองก็น้ำขึ้นหลาย สอนบ่ได้พี่น้อง เพราะว่าน้ำมันท่วมปลาแล้ว
งมหอย นี่ลูกปลาค่อ
ได้ลูกปลาค่อนะ โอ้ย ถิ่มลงน้ำอยู่ ลูกปลาค่อก็หลายแท้ แต่ลูกปลาค่อได้ถิ่มลงน้ำอยู่ ลูกปลาค่อน้อย ลูกน้อยปลาค่อ พี่น้องมาจับกุ้งจับปลานำกัน
มีไหลมาอยู่บ่
นี่กุ้งนี่เห็นบ่ แดดโพด แดดโพด แดดบักโม แดดบักแตง พี่น้องเอ้ย คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะจ้า ฝากบรรยากาศไว้พี่น้อง ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ ฝากติดตาม ฝากกดซับสไครบ์ให้เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวสุขสันต์หรรษาพี่น้อง คลิปนี้ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้อจ้า ขอบคุณอำมาลากากี ขอบคุณบ่าวหมี ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมเด้อจ้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญ ร่ำรวยร่ำรวยเด้อจ้าพี่น้องเด้อ สบายดีจ้า พี่น้อง บรรยากาศดำไฮ่ดำนาจ้า